หวัดดีครับพี่น้องครับ พ่อใหญ่ดิษโฆษกวงประถมบันเทิงศิลป์มาอีกแล้วเด้อพี่น้องกรุงเทพครับลาดพร้าว วันที่ 4 มีนา 65 หน้าวัดบึงทองหลางลาดพร้าว อาจารย์เติ้งครับ ยังสบายใจเฉิบเลยอาจารย์ดิดนอก อาจารย์เปา เครื่องเป่า นะครับนอกเรียบร้อยอันนั้นมุงครอบของอาจารย์เล่พี่บาสเพิ่งกินข้าวเสร็จนะครับ ขอไปเบิ้งหางเครื่องพี่น้องครับ อุ้ยหนาขึ้นเหลี่ยมครับปลาหลอดไฟได้ <laughs> อาจารย์กุ๊กกอนสมครับกุ๊กกองเปรี้ยวครับนอนดูคลิปอย่างสง่าผ่าเผย หัวหน้าอ้นสวรรคตแล้วครับตอนนี้หัวหน้าประตูแล้วครับ ตอนนี้เขามาด้านในพี่น้องครับ บรรยากาศด้านในนะครับเป็นลานหน้าวัดบึงทองหลาง เขตลาดพร้าวกรุงเทพของต้นเดือนมีนาเป็นศาลาหน้าวัดเพิ่นนะครับ พี่มดฝ่ายแม่ครัวครับตอนนี้ขึ้นอืดแล้วนะครับข้าวต้มขึ้นอืดแล้วนะครับแม่ลุยแม่ลุย ทักทายแป๊บหนึ่งครับ แม่ลุยก็นอนที่นี่นะครับ
ทางวัดบึงทองหลาง ลาดพร้าว
ครับ
เดี๋ยวความถึงอยู่ของหมอลำ ถึงต้องห้าน
เอาอ๋อนี่เด้หมองนอนเจ้าแม่
ถึงต้องห้านจะเป็นเทวดา
ป้าอยู่นี่เด้
ลงมาใต้รางเนี่ยยาจุก
นี่เด้อยู่กับหมาพอดีตัวนี้แม่เจ๊เกมอยู่กับตัวเล็กเอาแล้วอีหน่อยๆตัวนึงดิ
ตายแล้ว
หมาสู่กระต่ายว่าได้ โอ้กระต่ายสู่หมาว่าได้ เจ๊กึมนะครับเลี้ยงไอ้ตัวเล็กน่ารักมากเลยเอาทักทายหน่อยลูก มันชื่ออะไร
รถถัง
รถถัง
ครับยิ่งเดียวครับ
รถถัง ดูสิโอ้รถถังกลายเป็นรถที่แตกแล้ว นะครับทีมงานแดนเซอร์ของเราอยู่แบบสบายสบาย นะครับพี่น้องบรรยากาศ ประมาณเที่ยงเที่ยงครับตอนนี้ชั่วโมงนี้ประมาณเที่ยงเที่ยงนะครับลูกเต่านอน บางศาสตร์บางผืนไปหากินข้าว นะครับ บางคนกะทั้งอ้วนทั้งเตี้ยครับ <laughs> อาลูกสาวอยู่ด้วยกันเยอะแยะนะครับบรรยากาศ ประมาณเที่ยงเที่ยงของวันที่ 4 มีนา นะครับ
มาดูอะไรกันคะ
ครับดูสาวๆนะครับเป็นลานหน้าวัดอยู่ข้างหลังนะครับลาดพร้าวนะครับ มีแต่คนงามๆครับ ตอนขึ้นเวทีในตอนนี้เบื้องยากๆครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะครับอยู่ใกล้ๆพระนะครับ ลูกบางคนหากินข้าวครับเห็นตาศาสตร์เป่า นะครับพี่น้องครับเห็นตาศาสตร์เป่าช่วงเที่ยงๆไปหากินข้าวกินปลา นี่คือทีมงานแดนเซอร์ของเรานะครับกำลังตั้งอยู่ตั้งทาอยู่ตั้งทากินครับลูกเต้า นะครับคนละคนบ่ไปอาบน้ำเอานอนเป็นหลัก ไปไหน
ตามหาแฟน
แคปไว้อย่าโยนีออก
สวัสดี
ครับนี่คือทีมงานแดนเซอร์ของเรา ตอนนี้เวลาพักผ่อน ด้านนอกกำลังตั้งเวทีเดี๋ยวผมเดินไปแพนที่หน้าเวทีแป๊บหนึ่งนะครับ ผมไปแพนที่หน้าเวทีแป๊บหนึ่ง พี่น้องทุกคนกูมีหมาด้วยแหละนะครับด้านนอกกำลังตั้งเวที นะครับ ด้านนอกกำลังตั้งเวที นะครับพี่น้องกำลังตั้งเวทีของประถมบันเทิงศิลป์และมันมีเวทีคอนเสิร์ตอยู่ด้านนอกด้วยเนาะ พี่น้องครับมีเวทีคอนเสิร์ตด้านหน้าตอนนี้เขาอยู่ในศาลา นะครับอยู่ในศาลาพี่น้อง เนาะนะครับบรรยากาศในศาลา หน้าวัดบึงทองหลางลาดพร้าวกรุงเทพมหานครความเป็นอยู่ครับนี่แหละย่ำห่อนพี่น้อง หนักหนาพอสมควร พี่มด มื้อนี้เฮ็ดหยังกินข้าวตอนเช้า ทำอะไรกินข้าว
ยังไม่รู้เลยค่ะ
ไปทำได้แล้ว โอเคนะครับพี่น้องครับเอา สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ฮักคิดฮอดคิดถึงพี่น้องร่ำรวยเด้อฝากช่อง YouTube พอยินดีก็สุขวงประถมบันเทิงศิลป์กดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้จบอยู่ที่หัวหน้าอ้นครับขึ้นอืดแล้วครับเวียกบ่งานการบ่สร้างครับ
เดี๋ยว
หอดเวลาเฮ็ดงานกับบ่เฮ็ด นะครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้สวัสดีครับพี่น้องครับร่ำรวยทุกคนครับ